ษทีนะเออโทษทีนะพอดีว่า เอิม กดผิด ผมตาลายมากไม่เห็นอะไรเลย ดูไอ้เจ้านั่นดิมันมาแล้วไปดูเครื่องนี้หน่อยไหม เครื่องนี้มันคืออะไรมันก็ไม่รู้นะ มันคืออะไรอ่ะ เปิดเอออย่างนั้นแหละไหนไปดูหน่อยดิ อ๋ออันนี้มันออกเกมได้ด้วยเขาให้เล่นคนเดียวเอง โอเค ในนี้ปัง เปิดได้เปิดได้ กระโดด อืม ไหนไปดูหน่อยดิ บ้า ตอนที่เราเพิ่งเล่นนะก็เลยมันขึ้นได้เปิดประตูให้เรา ตอนนี้ตอนนี้ผู้ชมไม่เห็นอะไรแล้วนะ ว่าประตูนี้มันมีอะไรบ้างหรืออะไร มันขึ้นได้ไหมครับ จะ ห้าม ต้องถูกวางบล็อกสิบ้า ไอ้ก็มาช่วย เราไปดูของกันไหมเนี่ยของนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็ขึ้นนานละ โอ้ยเมื่อไหร่เกมนี้ได้จะจบสักที เศรษฐีแล้วนะ ผมจะรายงานเกมนี้เพราะไม่เหมาะสมเลย มันก็ขึ้นไม่ได้อยู่นั่นแหละดูไม่เห็นเห็นไหม กระโดดไปปังอืมกระโดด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 ไหน ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้ก็มันขึ้นไม่ได้มาช่วยเองก็ได้มาเดี๋ยวเราช่วยมาช่วย เออขึ้นอย่างนั้นแหละเออ ทีหลังจำไว้เลยทีหลังจำไว้นะ เอออย่างนั้นแหละ ขึ้นไปไปไป ไปก่อนนะ ไปละเราไปก่อนละ รีบรีบไป ไปไปก่อนรีบรีบไป ไม่ต้องไม่ต้องรอไอ้เจ้านั่นเลย เด็กที่เด็กเด็กงี่เง่ามาก โอ้ยนี่ก็มา ไม่ต้องไม่รอไม่ต้องรอตัวเจ้านั้นเลย โอเค ดูลงไปข้างล่างรอไอ้เจ้าเด็กนั่นก่อนดิ อันนี้ก็จำไม่ได้ละ เออมาละ ถ้าเด็กโดนจับยังไงลองรอดูเลยไปเราดูก่อนไป ให้เราตายก็ได้นะ เอ็นเอ็นมันคือ เอ็นคือ ไปเร็วยิงมันเลย ยิงมันให้ตายเลยไป รอดูกันว่าเด็กคนนั้นโดนจับหรือไม่ ไปก่อนนะไม่รอละเด็กบ้า ไปไปก่อน ไปก่อนนะ เฮ้ยฉันจำได้ที่นี่เราเคยไปละ ที่เราไม่ได้ไต่คลิปมา นี่ไงสกุล สกุลโรงเรียน เข้าไม่ได้ไม่ต้องมายุ่งละไป เข้าห้อง เอิมไปเข้าได้อยู่นะ แต่ยังมันมันออกไม่ได้ ไปก่อนแล้ว เอา เรียกเข้ามา เห็นไหม คุณมีภารกิจที่ต้องตามไปหากุญแจลิฟต์ขึ้นชั้นสองเพื่อตามหาอะไรวะเลดเดอร์คือใคร มันคืออะไร ไป ได้สำเร็จ อ่าไอเด็กบ้า ไปขึ้นลิฟต์ ว้าวคุณทำได้ดี นี่คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะแนะนำคุณแล้วกรุณาเซฟทุกครั้งด้วยล่ะ เตรียมตัวไปช่วยเลสกัน เลสหรือใครอ่ะฮะจำไม่ได้ใครวะ โอเค ตัวนี้แหละโอ้ขึ้น ขึ้นก่อนนะ ไปละ อ่า จะมีไอ้นี้อยู่ อู้กระโดดได้ กระโดดได้เก่ง แต่เมา แต่เมาทุกอย่างเลย แต่สั้นเมาอ่ะ เข้าใจ อืม โอกาสครั้งนี้แหละ โอกาสครั้งแรก อย่าให้มันจับได้นะ โอเค เอฟ เอฟให้เนียนเนียนฉันไปก่อน เฮ้ย เด็กคนนั้นไง เห็นไหม กำจัดพวกเด็กให้หมดเลยเอ้ยกำจัด กำจัดพวกเด็ก เด็ก เด็กที่มันจับ จับ จับ จับเพื่อนฉันเหรอ ฮะ ตอนที่มันอยู่ อยู่ที่ อยู่ที่คุกอะฮะ ไปแล้วอี อะ ไปแล้วนะ ผู้ชมไปแล้ว